สวัสดีค่ะ วันนี้สำลงของใหม่นะคะ ตัวนี้ค่ะจะเป็นคอวีนะคะ แขนต่อรูดระบายค่ะ ในส่วนของคอนะคะ จะเอาเชิงมาทำให้นะคะ ก็จะได้คอวีที่สวยและก็เก๋แบบในรูปนี้เลยค่ะ แขนนะคะเป็นแขนต่อรูดระบายยอดฮิตค่ะ รุ่นนี้นะคะจะทำดอกไม้เป็นช่อให้นะคะ แต่งที่ไหล่ทั้งสองข้างนะคะ ก็จะได้อารมณ์สวยและหวานค่ะ ตัวผ้านะคะจะเป็นใยบวบนะคะ มีเรื่องวิ้งวิ้งนะคะ แล้วก็มีดอกนะคะ ตัวนี้จะเป็นดอกนูนค่ะ รุ่นนี้นะคะจะมีทั้งหมดสี่สีค่ะ สีในหุ่นนี้นะคะจะเป็นสีกะปินะคะ หรือใครจะเรียกสีโกโก้ก็ได้นะคะ สีนี้สวยแล้วก็คลาสสิกมากๆค่ะ สี่สี สามสีที่เหลือนะคะ ขอโทษทีค่ะ ก็จะมีสีขาวนะคะ แล้วก็สีน้ำเงินน้ำทะเลค่ะ แล้วก็สีเหลืองทองค่ะ ด้านหลังนะคะจะมีกระดุมให้หนึ่งเมตรนะคะ เพื่อให้สวมคอได้สะดวกค่ะ แล้วก็มีซิปหลังให้ยาวแบบนี้เลยนะคะ ไซส์นะคะ สามแปด สี่สิบ สี่สิบสอง แล้วก็ สี่สิบสี่ ค่ะขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ